สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok M Classic นั่นเองครับสำหรับวันนี้ปอนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของ Master 2 ของ GENETIC กันครับ ซึ่งตัวของ Master 2 ของ GENETIC ครับก็จะมีความคล้ายๆกับตัวของสกิลปายาหมู่เลยนั่นเองครับไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนไปดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวใช้แค่ UID บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่น ๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินพร้อมดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
โอเคครับ เดี๋ยวปอนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของสกิล Master 2 ของ GENETIC กันดีกว่าครับ ซึ่งตัวของสกิล Master 2 ครับเดี๋ยวปอนพูดตั้งแต่ตัวของสกิลแรกกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งตัวของสกิลแรกครับ มันจะเป็นตัวของคล้ายๆกับตัวของ Demonic Fire เลยครับ ที่มันจะเป็นการปาไฟลงพื้นเนาะ แต่ว่าตัวของไฟนี้ครับ มันสามารถปรับธาตุได้นั่นเองครับ ทั้งหมด4ธาตุเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของธาตุลม ดิน น้ำ แล้วก็ไฟนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำเป็นตัวของสายกายภาพมาอยู่แล้วครับ มันก็จะสามารถทำการปายาได้ค่อนข้างแรงครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ทำการสายปายาแล้วก็เป็นปาไฟใช่ไหมครับ มันก็จะทำการปาไฟค่อนข้างที่จะแรงมากๆครับ ซึ่งตัวของ damage ตัวของตัวนี้ครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 60%ครับ ถ้าเกิดอัพสูงสุดนะ จะเป็น 60%ของสกิลปายานั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดเราปายาครับผมอยู่ที่ damage ประมาณ 1 ล้านใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวของ damage สกิลนี้ครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 นั่นเองครับ แล้วตัวของธาตุครับ มันก็จะเป็นธาตุตามที่เราเลือกเลยนั่นเองครับ เช่นถ้าเกิดเราเลือกเป็นตัวของธาตุไฟใช่ไหมมันก็จะตีดินแรงขึ้น หรือว่าถ้าเกิดเราเลือกตัวของธาตุน้ำครับ มันก็จะตีไฟแรงขึ้นนั่นเองครับ ปอนคิดว่าตัวของสกิลนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะปวดเลย ถ้าเกิดเราเอาไปในทำการ PVE ครับ หรือว่าทำการ GVG แต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์อยู่ดีครับผม ซึ่ง damage ของสกิลนี้ครับ มันจะสร้าง damage อยู่ในวงกว้างครับ อยู่ที่ประมาณ 4 เมตรเลยนั่นเองครับ และสกิลนี้ครับจะต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีครับ และทุกๆ วินาทีจะโดน damage 60%ของ damage ปายานั่นเองครับและนอกจากนี้ครับสกิลมันก็สามารถทับกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการปาตัวของธาตุไฟเสร็จแล้วปาธาตุน้ำอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวปอนจะลองปาให้ดูกันครับ นี่นะครับปอนปาเป็นธาตุไฟไปก่อน ประมาณนี้เนาะแล้วปอนก็ทำการเปลี่ยนตัวของธาตุครับเป็นธาตุน้ำก็ได้ครับ แล้วก็ทำการปาซ้ำไปเลยครับ ซึ่งตัวของ damage ครับมันก็จะอยู่เป็นวงกว้างประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นตัวของสกิลแรกนั่นเองครับ และเรามาดูกันต่อที่ตัวของ passive กันดีกว่าครับ ซึ่งตัวของ passive แรกครับ มันจะเป็นการเคลือบให้กับเพื่อนนั่นเองครับ เมื่อเพื่อนครับผมทำการเดินมานะ อยู่ในวงตัวของ Master Skill ครับ มันจะทำการเคลือบไปเลยนั่นเองครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ามันต้องอยู่ในวงนะครับ ถ้าเกิดเดินออกนอกวงเมื่อไหร่ครับ ตัวของการเคลือบมันก็จะหายทันทีครับ และตัวของการเคลือบนี้ครับ มันก็จะคล้ายๆกับตัวของสกิลเคลือบข้างต้นเลยครับผมตัวนี้ครับ และ นอกจากนี้ครับมันยังมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูครับผมมีโอกาสที่จะของแตกนั่นเองครับถ้าเกิดเรายิ่งอัพตัวของอันนี้เยอะครับมันก็จะทำให้ศัตรูครับผมของแตกค่อนข้างไวครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 10% เลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นตัวของอาวุธแล้วก็ตัวของชุดนะต่อมาครับสำหรับตัวของ passive ที่2ครับซึ่งตัวของ passive นี้ถ้าเกิดเอาไป PVE ค่อนข้างดีมากๆครับหรือว่าไป PVP หรือว่า GVG ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวของสกิลนี้ครับมันจะทำให้เมื่อเราทำการปาตัวของ Master Skill ลงพื้นแล้วใช่ไหมครับไอตัวของ Master Skill ตัวนี้ครับมันจะเป็น area วงกว้างเนอะอยู่ที่ระยะประมาณ4เมตรใช่ไหมครับและเมื่อเราใช้ตัวของธาตุไหนครับแปลว่าตัวของสกิลธาตุนั้นๆครับไม่ว่าจะเป็น Warlock ที่ใช้ตัวของธาตุไฟลงมาในตัวของวงตัวนี้ใช่ไหมครับศัตรูที่อยู่ในวงนี้ครับจะโดน damage ธาตุนั้นๆแรงขึ้นนั่นเองครับเช่นเราปาตัวของธาตุไฟลงพื้นครับซึ่งจะทำให้ศัตรูครับผมโดน damage ธาตุไฟแรงขึ้น 30% ไปเลยนั่นเองครับหรือถ้าเกิดเราอยากจะใช้ combo กับธาตุอื่นๆครับผมเช่นเพื่อนใช้ตัวของสกิลธาตุน้ำเราก็อาจจะปาตัวของธาตุน้ำลงพื้นนั่นเองครับทำให้ศัตรูครับผมโดน damage ธาตุน้ำแรงขึ้น 30% นั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวของสกิล support ไว้สำหรับตัวของสกิลนี้นั่นเองครับคือมันจะทำให้ตัวของสกิล Master Skill ตัวนี้ครับแรงขึ้น 30% และทำให้เพื่อนครับผมที่เป็นตัวของสกิลต่างๆที่เป็นตัวของสกิลธาตุนั้นๆครับแรงขึ้นด้วยเช่นกันครับเช่นถ้าเกิดบอลปาตัวของสกิลนี้ใช่ไหมครับลงพื้นมันจะอยู่ที่ประมาณ 60% ของสกิลปายาถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดครั้งที่2ครับในการเด้งตัวของสกิลครั้งที่2นะมันจะทำการเพิ่มตัวของ 30% ตัวนี้ครับเข้าไปด้วยนั่นเองครับเช่นถ้าเกิดปอนปาตัวของสกิล Master Skill ครับเป็นธาตุไฟนะมันก็จะโดนครั้งแรกครับอยู่ที่ 60% และครั้งที่2ครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 90% เลยนั่นเองครับและ passive อันสุดท้ายครับเมื่อตัวของสกิลนี้ครับตัวนี้ โดนศัตรูเมื่อไหร่ครับผมมันจะต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ3วินาทีใช่ไหมครับมันจะมีการแบบว่า stack ขึ้นมาบนหัวครับเป็นตัวของสกิล damage ตัวนี้ครับเดี๋ยวปอนจะเอาให้ดูนะ เห็นไหมครับทุกคนมันจะมีตัวของ damage อยู่ที่ 800,000 ใช่ไหมครับและมันยังมี damage เล็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกครับเห็นไหมอยู่ที่ 70,000 ประมาณนี้ครับ 70,000 เรื่อยๆเลยและเมื่อศัตรูครับผมติดตัวของสถานะตัวนี้ครับเห็นไหม 70,000 มีตัวของแสนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อทำการติดเรื่อยๆใช่ไหมครับมันจะเป็นเลขแดงนะซึ่งตัวของเลขแดงนี้ครับถ้ามันยังติดอยู่ที่บนหัวศัตรูครับมันจะมีโอกาสที่มันจะ gen ตัวของพื้นไฟตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ และมันจะ gen ไปเรื่อยๆเลยครับผมและมันมีโอกาสที่จะ gen ขึ้นมาแล้วก็ดันไปติดตัวของคนข้างๆอีกครับซึ่งตัวนี้มันจะดีสำหรับคนที่เรียกว่าไม่ได้ยืนอยู่บน land นั่นเองครับเพราะว่าตัวของสกิล Genetic ตัวนี้ครับมันอาจจะเรียกว่าเสียเปรียบตรงที่มันจะไม่สามารถขึ้นบน land ได้เนอะแต่ว่า Genetic ครับมันมีตัวของ Crazy Witch ใช่ไหมครับเราก็สามารถปาตัวของ Crazy Witch ไปก่อนครับแล้วก็ใช้ตัวของสกิล Master Skill อีกทีหนึ่งครับเพื่อทำให้ตัวของศัตรูครับผมติดตัวของสถานะนี้ครับเห็นไหมเป็นเลขแดงๆขึ้นมาครับ แล้วก็เมื่อศัตรูครับผมทำการเดินออกจากตัวของ land ครับก็มีโอกาสที่จะ gen ตัวของ skill ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับเห็นไหมครับใต้เท้าศัตรูเลยมันจะเป็นแบบทีละทีครับผมและเมื่อศัตรูคนที่2ครับผมเดินเข้ามาในวงนี้ใช่ไหมก็มีโอกาสที่จะ gen ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับมัน gen ขึ้นมารัวๆเลย ซึ่งในการ gen แต่ละครั้งเห็นไหมครับมันจะติดทั้งเลขแดงแล้วก็จะติดตัวของ skill ที่เป็นตัวของ skill ปายาของ Master Skill ด้วยนั่นเองครับ แล้วเรามาดูตัวของ passive กันต่อครับ ซึ่งตัวของ passive นี้ครับนอกจากจะ gen ตัวของ damage เพิ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับก็ยังมีโอกาส 10% ครับที่จะทำให้เกิดตัวของไฟใต้เท้านั่นเองครับเห็นไหมเมื่อกี้ที่ปอนเอาให้ดูครับมันจะเป็นการ gen ขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะถ้าเกิดมีโอกาสติดครับและมันจะอยู่ต่อเนื่อง3วิครับถ้าเกิด คนที่โดนครับทำการวิ่งไปหาเพื่อนครับแล้วก็ไปทำการเรียกว่ายืนข้างๆเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนคนนั้นครับไม่มีแลนขึ้นก็อาจจะทำให้ gen ตัวของไฟตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็ไฟตัวนี้ครับก็อาจจะไปทำ damage กับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็จะติดกันเป็นทอดๆเลยครับผมถามว่า damage ตัวนี้แรงไหมมันก็อาจจะแรงครับแต่ว่าไม่มากนะแต่ว่าก็เรียกว่ามันก็ทำการแบบว่าแชร์ damage กันเป็นลูกโซ่เลยครับผมถ้าเกิดศัตรูทำการแบบว่าวิ่งเข้าไปหาเพื่อนโดยที่ไม่มี land ครับซึ่งสำหรับตัวของข้อมูลครับเรียกว่าตัวของไอการปาพื้นไฟตัวนี้ครับมันอาจจะใช้ตัวของค่าฮิตด้วยนะคือบางทีถ้าเกิดเราไม่มีตัวของค่าฮิตอาจจะไม่โดนศัตรูนั่นเองครับแต่ปอนคิดว่ามันก็อาจจะใช้ตัวของการปายาตัวนี้ครับแทนค่าได้เพราะว่าตัวของปายานี้ครับมันจะไม่สนตัวของค่าฟรีแล้วก็ไม่สนตัวของ auto guard ด้วยนั่นเองครับเราก็สามารถทำการปาตัวของ Master Skill ไปด้วยแล้วก็ปาตัวของยาไปด้วยนั่นเองครับประมาณนี้เลย ปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ทำการปายาเข้าไปครับมันก็ทำให้การปายาไฟครับผมแรงขึ้นเห็นไหม เพราะว่าตัวของพื้นนี้ครับเมื่อทำการอัพ passive อันที่2เต็มใช่ไหมมันจะทำให้โดน damage ธาตุนั้นๆแรงขึ้นครับและตัวของการปาไฟของเราครับมันก็จะเป็นการปาไฟแบบ expansion ตัวนี้ใช่ไหมครับมันจะเป็นการปาไฟเนาะโดยที่เป็นตัวของ 100% ของ damage ไอตัวของ IAD นั่นเองครับและเมื่อทำการปาเข้าไปครับมันก็จะเป็นธาตุไฟถูกไหมและยังได้รับตัวของผล passive ตัวของ Master 2 นั่นเองครับ นี่ครับ Master 2ก็อยู่ประมาณสัก1ล้านถูกไหมครับและปาตัวของ IAD เข้าไปครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ2ล้านเลยนั่นเองครับค่อนข้างที่จะแรงมากๆและอันนี้คือของปอนยังไม่ full นะ ซึ่งสำหรับของสวมใส่ครับเดี๋ยวปอนน่าจะทำตัวของคลิปสายปายาเพิ่มขึ้นมาอีกครับผมมันจะใช้ของเหมือนกับตัวของสายปายาเป๊ะๆเลยครับทุกอย่างเลยครับซึ่งจริงๆแล้วครับมันสามารถใช้ทำการ combo กับตัวของฮอร์โมนอื่นๆได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของลีฟที่จะทำให้ตัวของ skill ปายาแรงขึ้นหรือแม้กระทั่งตัวของแกะครับที่เวลาทำการโจมตีแล้วมีโอกาสเผาหมู่นั่นเองครับ เนี่ยครับแกะมันก็จะเข้าไปทำการโจมตีนั่นเองครับ เห็นไหมแล้วถ้าเกิดเราใช้ตัวของบัตรลัดครับหรือว่าทำการ skill เผาหมู่นะมันก็จะทำการเผาไปด้วยนั่นเองครับ หรือแม้กระทั่งใช้กับตัวของวุ้นก็ได้นะครับ เห็นไหมครับวุ้นก็จะทำการโจมตีแล้วปล่อย Lava Torrent ด้วยแล้วก็ปล่อยเลขแดงด้วยนั่นเองครับคือมันสามารถทำการ combo ด้วยกันได้เลยครับ และอัตราโจมตีครับผมเรียกว่าอัตรา skill ที่ทำการออกครับมันจะถี่กว่าหมายถึงว่ามันจะสามารถปล่อยตัวของ skill Master 2ครับได้ค่อนข้างถี่กว่าตัวของ Master 1นะเพราะว่า Master 1ครับมันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ35วิในการ refresh ตัวของ skill นั่นเองครับแต่ว่าตัวของ skill นี้ครับมันจะใช้เพียงแค่8วินั่นเองครับมันจะค่อนข้างถี่มากๆ เห็นไหมครับเวลาเราอยู่ในวง skill ครับมันก็จะทำการเคลือบตัวของเราให้นั่นเองครับเห็นไหมอันนี้คือวงเคลือบครับที่มันเป็นตัวของวงขาวๆ ซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นสาย damage ใช่ไหมครับสามารถใช้ตัวของคาถาปายาตัวนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นสายป่วนใช่ไหมครับก็สามารถใช้กับตัวของกระบองงูที่บวก10ได้เหมือนกันครับเพราะว่ากระบองงูครับมีโอกาสที่จะทำให้ของศัตรูครับแตกด้วยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นตัวของอาวุธ ตัวของชุดครับหรือแม้กระทั่งโล่แล้วก็หมวกนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยถ้าเกิดใครที่เล่นตัวของ Master 2แล้วทำการปายาตัวของ Master 2ครับมันจะทำให้ติดตัวของผลใต้เท้าใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อทำการเรียกว่าศัตรูครับผมทำการวิ่งไปหาเพื่อนถูกไหมครับมันก็ทำการติดตัวของ skill นี้แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ศัตรูของแตกนั่นเองครับซึ่งจากที่ดูๆแล้วครับก็เรียกว่าตัวของ Master 2ครับก็อาจจะเป็นตัวของ skill ใหม่ที่มันสามารถทำให้ Genetic มีตัวของรูปแบบในการเล่นค่อนข้างเยอะมากขึ้นครับนอกจากการปักตัวของ Hell Tree แล้วแต่ว่าเท่าที่ดูครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้ครับไอตัวของ Master 2ครับยังไม่ค่อยมีคนใช้สักเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวของ skill Master 1มากกว่าครับเพราะว่า skill Master 1มันจะเป็นการจับขาหมู่เนาะแล้วก็ทำการใช้ตัวของฮอร์โมนครับผมทำการโจมตีแต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วครับผมปอนคิดว่าตัวของ Master 2มันก็ยังมีโอกาสใช้ในตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเกิดมีตัวของ Master 1แล้วใช่ไหมปอนคิดว่า Master 2มันอาจจะไปทำการตอบโต้ตัวของ skill Master 1หรือว่าเป็นตัวของการตอบโต้ในตัวของอาชีพอื่นๆนั่นเองครับเพราะว่า Genetic ครับมันมีข้อดีตรงที่มันมีตัวของ skill Crazy Weed ถูกไหมถ้าเกิดอาชีพอื่นครับเช่น Pala อย่างเงี้ยมันก็สามารถลบ land ได้ถูกไหมครับแต่ว่าอีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Genetic นี่แหละครับที่มันสามารถลบ land ได้แปลว่าเราสามารถใช้ตัวของ Crazy Weed ครับลงไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ใช้ตัวของ skill Master Skill ครับลงไปอีกทีหนึ่งครับมันก็จะสามารถต่อเนื่องได้เลยนั่นเองครับและนอกจากนี้ครับ เท่าที่ปอนดูนะครับถึงแม้ว่าตัวของ Master Skill ครับมันอาจจะโดน land กบเนะแต่สุดท้ายแล้วครับมันก็ยังติดตัวของเลขแดงบนหัวอยู่ดีครับถ้าเกิดศัตรูครับแบบว่าเผลอๆหรือว่าเราทำการปล่อยตัวของ Crazy Weed ลงพื้นครับประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นการลบตัวของ land ใช่ไหมครับและถ้าเกิดศัตรูครับผมมันอยู่ในเรียกว่าโดนลบ land พอดีครับแล้วทำการ gen ตัวของ Master Skill 2 ขึ้นมาอีกทีจากตัวของ Passive อันที่ 3 ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่า gen ตัวของพื้นขึ้นมาเรื่อยๆเลยนั่นเองครับเราก็แค่ทำการโยนตัวของ Crazy Weed ไปครับแล้วก็โยน Master 2 แบบถี่ๆนั่นเองครับก็คิดว่าอาจจะมีการ stack ตัวของ Master Skill เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับเรื่อยๆเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะป่วนด้วยนั่นเองครับเพราะว่าตัวของ Master 2ครับมันมีโอกาสที่จะทำให้ ของศัตรูแตกด้วยนั่นเองครับ และโอกาสที่จะทำให้ของแตกครับ นอกจากตัวของสกิล IAD ที่มันจะมีโอกาสที่จะทำให้ของแตกใช่ไหมแล้วก็อัพตัวของ passive ตัวนี้ครับที่มีโอกาสที่เมื่อเราอัพตัวของ DEX แล้วก็ Luck ครับที่ทำให้ของแตกแล้วใช่ไหมครับ นอกจากนี้ครับมันก็ยังเพิ่มตัวของประสิทธิภาพในการทำของแตกเพิ่มขึ้นมาอีกครับสำหรับตัวของสกิล passive Master 2ครับและถ้าเกิดใช้ตัวของกระบองตัวของกระบองของแตกอีกครับ มันก็ยิ่งทำให้ของแตกรัวๆนั่นเองครับปอนคิดว่ามันน่าจะเพิ่มความปั่นป่วนให้กับศัตรูนั่นเองครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียตรงที่ถ้าเกิดศัตรู แต่ว่าปอนคิดว่าน่าจะมีส่วนน้อยครับ ใช้ตัวของหมวกที่เป็นตัวของหมวกไข่นั่นเองครับ ที่จะทำให้ของไม่แตกเลยนั่นเอง ก็อาจจะทำให้ทำของศัตรูคนนั้นแตกได้น้อยมากๆครับ แต่ปอนคิดว่าเขาน่าจะใส่กันน้อยครับ เพราะว่าไอตัวของหมวกนั้นครับมันจะเป็นหมวกของสายแท้งนั่นเองครับโอเคครับและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับตัวของ Master Skill 2 ของ Genetic นั่นเองครับเรียกว่ามันจะเป็นการอัปเกรดจากตัวของการปายาปกติครับแล้วก็ทำการ Fire Expansion ถูกไหมครับหรือว่าการปายาหมู่เนาะซึ่งตัวของ Master 2 ครับมันก็จะเป็นการปาตัวของยาลงพื้นนั่นเองครับมันคิดว่ามันค่อนข้างดีตรงที่มันสามารถเปลี่ยนธาตุนั่นเองครับเวลาเราไปทำการช่วยเพื่อนเนาะในการลง dungeon นั้น มันก็จะสามารถเรียกว่าช่วยเพื่อนได้ค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่าเพื่อนเช่นแบบว่าเพื่อนเป็น Warlock ใช่ไหมแล้วก็ทำการลง Meteor ถูกไหมครับแล้วเราทำการปาไฟลงพื้น มันก็ทำให้ตัวของ Meteor ครับแรงขึ้นอีก 30%เลยนั่นเองครับปอนว่ามันค่อนข้างที่จะ support เพื่อนได้ค่อนข้างดีเลยครับ คือ Genetic ครับมันอาจจะไม่ใช่ตัวของ damage ที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆครับ แต่ว่ามันเป็นตัวของ support ที่ค่อนข้างดีเลยครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และถ้าเกิดปอนพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครที่มีส่วนเสริมตรงไหนครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ